ในชีวิตพ่อเนี่ยตั้งแต่มีลูกสาวคนนี้มีเหตุการณ์ไหนที่พ่อรู้สึกว่าประทับใจจนแบบ
ทุกอย่างพ่อประทับใจหมดแหละที่เอ็มทำทุกอย่างก็ พิเศษสำหรับพ่อหมดอะประทับใจทุกอย่าง แต่ที่พ่อสุดๆของพ่อคือพ่อรู้สึกว่าเอ็มคือที่สุดของพ่อ นั่นคือเป็นรวมทุกอย่าง
อื
อย่าร้องไห้
ม
คือพ่อพ่อภูมิใจทุกอย่างแต่ที่พิเศษสุดๆของพ่อนะคือพ่อได้เอ็มมันเป็นลูกแค่นั้นแหละเพราะว่า เลิศสุด กว่าคำที่พูดมาเอาร้องไห้อีกแล้ว
<chuckles>
พ่อพ่อพ่อพูดคำนี้เลยไม่ว่าเอ็มจะผิดเอ็มจะถูกพ่ออยู่ข้างข้างเอ็มตลอดแหละถ้าถามชาวบ้านค่าน้ำค่าไฟเป็นไงลูกค่าเรียนเทอมพ่อพ่อไม่อยากถามพ่ออยากให้เรียนรู้พ่อเอ็มไปได้พ่อคิดว่าเอ็มทำได้เอาไว้ ให้มันเลือดตกยางออกนะ เดี๋ยวพ่อเดินไปหาเอง
แต่รวมๆแล้วคือภูมิใจนะ
คือ
ได้เอ็มเป็นลูกสาว
ก็พ่อบอกแล้วไงว่า ทุกเรื่องที่เอ็มทำนะพ่อโอเคทุกอย่างแต่ที่โอเคที่สุดคือพ่อได้เอ็มเป็นลูกนะโอเคมากมาก โอเคที่สุดเลย
อืม